โอเคฮะนัดเดียวฮะแรงจริงๆฮะ ยิงขาก็ขานะยิงหัวก็แตกนะ โหมด normal นะครับไม่ใช่โหมด hard นะฮะ ผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งแล้ว ไม่เก่งอยู่แล้วฮะ ต้องเข้าใจฮะผมกากนะ โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ในส่วนไหนก็ไม่รู้ hallway น่าจะเป็น hallway นะ โอเคครับมีซอมบี้เดินมาจากไหนไม่รู้ได้ยินเสียงนะครับน่าจะมาจากทางนี้นะ นั่นไงฮะอยู่นั่นนะตัวหนึ่ง เรียบร้อย โอเคเข้าไปโอ้มีเด็กด้วยฮะโอ้ น่าสงสารนะ ตายอย่างเนี่ย คิดว่าน่าจะตายแล้วนะ ปล่อยมันไปฮะ สงสารนะมีเด็กตายด้วย โอเคฮะโอ้โหเลือดเต็มเลยฮะ โอเคเราจะเล่นหนัง นะฮะ
Ladies and gentlemen, the Jared Smith Center for Performing Arts proudly presents Death of a Salesman, as performed by Dr. Hondo's Interpretive Dance Troupe.
<laughs> ขำอ่ะ พอเปิดฉากไปกำลังมีซอมบี้นั่งกินนะฮะนั่งกินศพอยู่นะฮะ ก็ปล่อยเขากินกันไปฮะ โอเคฮะเราจะไปต่อนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเด็กตายอย่างนะ อ๋อยังไม่ตายด้วยฮะ แต่ผมก็ยิงให้เขาตายฮะสงสารนะผมเป็นคนดีฮะ โอเคไปทางนี้ต่อฮะโอ้มันพังตอนไหนวะเนี่ย โอเคมีซอมบี้เต็มเลยฮะเราจะปาระเบิดไปฮะ ย่าตูมฮะ เรียบร้อยตายแล้วฮะ แล้วประเด็นต่อมาคือผมไปต่อไม่ได้ฮะเราลงไปได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ฮะ ปืนมันแรงมากนะฮะปืน M16 เดี๋ยวไฟมันมอดก่อนนะอาจจะโดน damage ได้ฮะถ้าเรา เดินผ่านระหว่างที่มันไหม้อยู่นะ โอ้มาแล้วฮะ ขนลุกอีกแล้วฮะ <laughs> โอเคยิงหัวมันเนี่ย เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ โอเคไปต่อฮะ สำรวจก่อนครับเผื่อมีอะไรให้เราฮะ โอเคมีกระสุน M16 ให้เราฮะซอมบี้ตอนนี้มันกินเสร็จแล้วนะฮะ มาจอบมาฆ่าเหรอฮะ เราก็ต้องไปฆ่ามันนะ ไม่คิดว่าจะมีตัวอะไรออกมานะ ซอมบี้เยอะพอสมควรนะ โหยิงไม่โดนนะ ยิงโดนแล้ว เรียบร้อย เปิดประตูไม่ได้อีกแล้ว <laughs> โอเคครับค่อยๆไปฮะ โอ้ยคุณลุงฮะ โอ้ hallway หมดแล้วฮะ เหลือ theater hall ครับทีนี้ โอเคครับศพเต็มเลยฮะ ทางนี้ theater hall นะฮะ โอเคงัดมันนะ สองครั้งก็คิดว่า ซอมบี้ยังเดินลงมาเป็นด้วยฮะ น่าจะมีหนังสือกังฟูผมนะ อยากได้หนังสือกังฟูมากเลยฮะ ใช้ระเบิดดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ ปาเลยฮะ มันก็แล้วแต่มันแล้วฮะ ฮ่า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  โอพีมากอะ โอ้ง่าย ไฟไหม้ฮะ ผมก็สะบัดสุดยอดมากฮะฮะ คิดว่าทางนี้จะไปได้ ล็อกอีกแล้วครับ ล็อกทุกที่ฮะ ไม่รู้จะทำประตูมาทำพระแสงเลยเนี่ย โอเคครับสำรวจต่อไปฮะ ต่อไปกับสุดท้ายฮะคือ backstage นะ ที่สุดท้ายที่เราจะ น่าจะตายนะคิดว่า คนกำลังทะลึ่งพากันแห่กันมาเนี่ย ผ่านแล้วฮะ สุดยอดเนี่ย อันนี้ผ่านง่ายมากเนี่ย <laughs> The Dog ฮะ ต่อไป โอเค เราหลับแล้วฮะ ได้พักผ่อนสักทีฮะ แล้วก็ตื่นขึ้น มาฮะ
I woke up to honking. Otis came back for me.
โอ้ มันกลับมาแล้วฮะ
I asked Otis where we were going. A trucker on his CB radio told him about a city of the living, completely surrounded by water and walled off from those creatures. We had to find a way there. Our best bet was to go by boat.
อ๋อเราจะ
We headed for the docks. Freedom was in sight. Otis would go down and find a boat while I covered him.
เอาอีกแล้วฮะ cover มาอีกแล้วฮะ เอา sniper มาใช้ฮะ <laughs> อีกแล้วครับ ด่านนี้ sniper อีกแล้วครับ ถ้าทางนั้นตอนนี้จะได้ไปด้วยกันนะ คิดว่า
I'm ready when you are.
โอเค กูนำหน้าก่อนตลอดครับ ปืนนี้ไม่เคยใช้ฮะ ปืนกากนะ เราจะไปท่าเรือนะฮะ ไปเอาเรือมาใช้ฮะ ไปทางเท้าคงไม่ปลอดภัยฮะ เพราะว่าซอมบี้เต็มทางเลยฮะ โอเคฮะ
Cover me!
มึงเอา cover กูครับ กูนำหน้ามึงตลอดเนี่ย โอเคฮะ ไปฮะ ครับ กำลังเดินไปฮะ จะไปท่าเรือนะ ทางจุดนู้นไกลๆเลยฮะ
Those monsters just keep on coming!
เดี๋ยวซอมบี้มาเรื่อยๆฮะ อ๋อ ยิงไม่โดนหัว เรียบร้อย ซอมบี้มันมาเยอะมากอะหลังๆมารู้สึกว่าให้ยิงเล่นเป็นผักเป็นปลาเลยนะ โอเคโอทิสทำอะไรอะ
See if you can get that crane working. I'll stay here.
โอเคให้ภารกิจใหม่มาแล้วฮะคิดว่า โอเคฮะ Find the way to access loading bay นะฮะน่าจะตรงนู้นนะฮะ โอเคลองสำรวจดูฮะ โอเคเอาของก่อนนะเห็นของอะ ของสำคัญกว่าเพื่อนนะ ที่น่าจะสุดทางนะไม่มีอะไรให้เราฮะ ปืนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วปืนไรเฟิล.22นะมันกากฮะ หลังๆมายิงซอมบี้ไม่ทันนะ โอเคฮะหาทางไปฮะ จะข้ามฝั่งตรงข้ามไงเนาะหาทีก่อนนะ ไม่เป็นทางนี้นะคิดว่า โอเคฮะ ซอมบี้เต็มเลยอะ หาทางไปต่อ โอ้โห โอ้โหขนาดเต็มหน้านะฮะไม่ตาย โอเคฮะซอมบี้เยอะเยอะฮะ เรียบร้อยฮะลองไปทางนี้ครับไปเอาของก่อนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางนะ นี่น่าจะมีแค่กล่องพยาบาลนะ ใช่ฮะมีแต่กล่องพยาบาลครับ ไม่ได้เลยฮะ โอเคฮะ น่าจะขึ้นไปทางข้างบนทางนี้นะฮะ จะไป City of Living นะฮะไปทางเท้าอันตรายฮะ ชื่อว่ามีคนอยู่นะครับคิดว่า โอเคกระสุนเต็มเนี่ยเปลี่ยนปืนบ้างฮะ ปืนนี้ไม่ใช้เลยฮะ เอาทางนี้ขาดเหรอ กำเราจะไปทางไหนล่ะ โอเคขึ้นไม่ได้ว่าจะโดดลงสักหน่อยฮะ รีโหลดฮะ เอากระสุนไปกระสุนมันเต็มฮะ โอเคครับต้องมีทางไปสิครับ ทางนั้นมี ขวานคิดว่าน่าจะเป็นขวานนะ ไปไม่ได้ฮะ โอเคฮะแล้วกูจะขึ้นไปยังไงฮะ แน่นอนนะ ต้องมีทางขึ้นเสมอเพราะว่าเราอยู่ตามประตูเมื่อกี้นะแต่เราเดินอ้อมมาไกลเกินไปฮะ ยีโดดก่อนนะ เห็นไหมเป็นทางนี้ แน่นอนครับถูกต้องนะ ขึ้นไปเลยฮะ เนี่ยถูกต้องนะโอ้โห sniper ฮะ ว่าน่าจะ cover ได้ sniper rifle แล้วรอบนี้ ซอมบี้มาแล้ว เรียบร้อยฮะตัวหนึ่ง ไปแล้วโอติสเดินข้ามแล้วฮะ ต้อง cover มันนะ เนี่ยซอมบี้ เรียบร้อยในตัวหนึ่ง ยินดูอะไรกันจ้า ตายพร้อมกันเลยจ้ะ มาเต็มมาซอมบี้ โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ ไปหาโอติสนะฮะโอติสปลอดภัยแล้วฮะแต่เราไม่ปลอดภัยเองฮะ โอเคครับเราจะหาทางเดินทางไปหาโอติสนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะต้องมีซอมบี้มาขวางทางครับตามบทนะ เปลืองกระสุนชิบหายฮะ โอเคเปลี่ยนปืนก่อนนะเราใช้ปืน A16 บ้างนะ กระโดดมันรู้สึกว่าจะเร็วกว่านะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคไปต่อฮะทางนี้ฮะ เรือลำแรกนะฮะเรือคันแรก <laughs> แล้วออกทางนี้ไม่ได้เหรอ มันล็อกฮะ <laughs> โอเคไปหาโอติสนะฮะโอติสจะเช็คเรือว่าใช้ได้หรือเปล่า โอเคฮะ
Ah, this one is no good. I'll go and check the next one.
ไม่ได้ฮะ เรือลำนี้ใช้ไม่ได้ฮะต้องไปหาเรือลำอื่นนะ ยิงมันนะ โอ้ตรงนี้มีกระสุนปืนนะ S16 ทั้งนั้นเลยฮะ โอเคฮะเรือลำนี้น่าจะใช้ไม่ได้อะคิดว่า เป็นไงเฮ้ยว่าไง
Yeah, this one is shot too. Let's keep going.
อ๋อไม่ได้อะ เด็กเรือลำต่อเรือลำถัดไปฮะ เรียบร้อยฮะ ถ้ามาใช้อีกทีนึงฮะ น่าจะลำนี้หรือเปล่าน่าจะใช้ได้ฮะ เช็คนานแท้ เช็คนานแท้ละ ว่าไงเฮ้ย
Locked. Let's try another.
<laughs> ง่ายแท้ลอกมากัน โอเคฮะลาดโบสอยู่ไหนเนาะอยู่นู่นหรือเปล่าที่ผมเห็นน่ะ น่าจะใช่นะ ลอยนัดเดียวตายอะ โคตรแรงเนี่ย โอเคฮะรีบไปฮะ โอติดจะตามเรามา ต้องเช็คก่อนหน้ามันเนี่ย ซอมบี้เยอะชิบหายหลังๆมานี่ โอ้โดนปราบนะ เรียบร้อยตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งอะ ไปเช็คก่อนนะว่าของเราแน่นอนนะใช้ได้แน่นอนนะ ซอมบี้ไม่น่าจะมีอะคิดว่าโอ้โห16เต็มเลยฮะยิงเล่นได้ฮะรอบนี้ แต่ผมก็เล็งหัวอยู่ดีอะ <laughs> โอเคฮะเรือลำสุดท้ายฮะ ที่ผมชี้ไปดูเมื่อกี้น่ะนะแต่ใช่ฮะคิดว่าอย่างนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ฮะ อ๋ออย่าขวางตัว <laughs> เดี๋ยวยิงมันตายอย่างเงี้ยจบกันเลยฮะ โอเคฮะ หลังๆมาได้แรกกลัวซอมบี้หลังๆมาวิ่งใส่ซอมบี้เนี่ย โอเคฮะ โหทางนี้น่ากลัวมากฮะ มีระเบิดนี่มีตายกันหมดนะคิดว่า โอเคฮะเรียบร้อยฮะ ต้องระวังฮะซ้ายขวาฮะตลอดนะ โอเคฮะเรือลำนี้ฮะคิดว่าน่าจะเป็นเรือลำนี้ที่ใช้ได้นั่นนะฮะ ได้ฮะ <laughs> Deliverance นะฮะ คิดว่าน่าจะเปิดประตูนะฮะ
Otis found a 20-footer. He would hotwire it while I went to the control tower to open up the harbor gates.
นั่นไงว่าแล้วฮะเปิดประตูฮะ เปิดประตูให้เราสามารถขับเรือไปได้นะฮะโอเคฮะต้องไปขึ้นข้างบนนู้นนะฮะ ซอมบี้เยอะเกินไปฮะ อึดแท้ คิดว่าจะเป็นทางนี้ฮะ โอเคฮะถูกต้องฮะ ใช่เลยฮะโปะเชฮะ ว่าแต่เราต้องไปทางไหนฮะ โอเคฮะ สื่อตัวนี้จะถึกเป็นพิเศษนะ หมุนติ้วๆด้วยฮะ โอเคมันไม่ตายฮะ ทางไหนต่อเนาะให้เป็นทางนั้นนะ โอเคขึ้นไปข้างบนนะทางทำนี่แบบสุดยอดมาก โอ้โห อย่าระเบิดเลยทีเดียวฮะงานเข้าแน่นอนนะ โอ้ถังระเบิดเต็มเลยนะถ้าโดนนี่ระเบิดนี่จบเลยนะเซฟก่อนนะ จะทับ theater เลยฮะ โอเคฮะอันตรายมากคิดว่า โอเคเป็นทางนี้ โอ้เมื่อกี้มันทำอะไรเมื่อกี้เห็นสายๆหัวนะ โอ้ซอมบี้เต็มเลยฮะ เดี๋ยวเช็คแถวนี้ก่อนนะเผื่อมีของให้ฮะ ไม่น่าจะมีนะคิดว่ามีแต่ซอมบี้ฮะ แต่ซอมบี้กับหัวใจฮะ เรียบร้อยฮะ ดูแล้วแม็กเอ เต็มเลยนะฮะตอนนี้ อ๋อนี่คือ โอ้ตรงนั้นมี โอ้โอ้เสียงอะไรมา นั่นไงอะซอมบี้อะ โอเคฮะ พวกมันอ้วกใส่เราด้วย <laughs> ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีอะ โทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะ ลองไปสำรวจทางนู้นก่อนนะ ผมเริ่มเกิดความไม่แน่ใจแล้ว โอเคฮะข้างบนนี้นะ จะมีอะไรอ๋อมีกระสุนให้เราฮะ โอเคครับก๊อกฮะ shotgun กับ S16 ฮะ shotgun นี้เยอะมากเลยนะแต่เราไม่เคยใช้ฮะ กระโดดลงไปฮะ กระโดดไม่ได้ฮะ อะไรจะขนาดนั้น โอเคมันมืดมากครับผมกลัว โอเคค่อยๆไปฮะ สำรวจก่อนนะว่ามีอะไรให้เราหรือเปล่า โอ้เจ๊แกก็นอนสบายเลยฮะ โอ้บักเขียมฮะ ผลไม้พื้นเมืองออกเต็มแล้ว โอเคฮะ ทางนี้ต่อฮะ น่าจะเป็นทางนี้ได้ไหม ทางนี้ฮะ หากุญแจ แถวนี้แหละฮะ <laughs> ทำง่ายมากนะเกมนี้ แค่ไม่ต้องเดาเลยฮะ วิ่งไปหน้าอย่างเดียวครับเกมนี้ โอเคฮะขึ้นไปข้างบนนะ คิดว่าน่าจะมีเสียงซอมบี้นะข้างบน ได้ยินเสียงนะ ว่าน่าจะใช่ฮะ นั่นไงฮะ <laughs> ได้ยินเสียงก่อนเลยฮะ โอเคกระสุนเต็มอีกแล้ว เรียบร้อยฮะประตูเปิดแล้วฮะ ประตูท่าเรือเปิดฮะตอนนี้กลับไปหาโอติสนะก็จะได้หนีไปที่เดินทางไปที่ City of Living นะฮะเมืองที่มีแต่คนเป็นอยู่นะ โอเคฮะเราก็จะเดินลงไปข้างล่างอะ ผมว่าน่าจะมีซอมบี้ดักตัวชัวร์ๆว่าแล้ว โอ้ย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  ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะถือว่าเราแก้ทางทันนะ แต่ทำไมผมกำลังงงเกมนี้ ว่าทำไมเรายิงงั้นแล้วมันไม่ระเบิดวะ <laughs> เนี่ย โอ้ซอมบี้กระโดดนะ <laughs> โอเคไม่ระเบิดหรือเปล่าโอ้ยระเบิดได้ด้วยฮะ โอเคเราไปต่อดีกว่า ต้องระวังเป็นพิเศษเลยฮะ สวนแล้วฮะไปแล้วฮะ ปล่อยมันร้องไปฮะ โอ้นี่มันจะสามัคคีเรียกซอมบี้มาใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยฮะ รีบกลับไปอย่างด่วนเลยฮะ เยอะไปแล้วฮะซอมบี้ฮะผมยิงไม่ทันนะ โอเคฮะก๊อกอยู่นี่พอดีเลยฮะ จังหวะหมอเม้งพอดีฮะโอ้ตรงนี้ก็มีกันนะ โอเคเรียบร้อยไปทางนี้ ไปข้างล่างอะ ไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ ผมรีบเลยจังหวะนี้ ไหว อ้วติดพิษฮะ รีบไปฮะ โอเคถึงแล้วฮะเอ้ามันเป็นไรอะ
We barely got out of there alive. It was like they knew we were trying to get away.
รอดฮะ
I was relieved, but Otis wasn't doing so good.
เอ้าโดนกัด
I could tell they had got to him.
นะ
He looked at me and took a deep breath and asked for one last favor. It made me sick to my stomach, but I had to do it before he turned into one of them, a living dead.
เอาผมต้องฆ่ามันนะ ผมต้องฆ่ามันนะ ผมเซฟก่อนนะ มันมีสองทางให้เราฆ่ามันนะแต่ถ้าเราปล่อยไว้ล่ะ บอกให้เราฆ่ามันแต่เราไม่ฆ่าผมเป็นคนดี
I'm bleeding. <sighs> They got to me.
ก็โดดลงน้ำไปฮะ
Kill me before I turn into...
เอาผมตายฮะ <laughs> ผมตาย โดดลงน้ำไม่ได้นะเกมนี้เราว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะ
<sighs> I'm bleeding. <sighs> They got to me.
โดน กัดนะฮะ
Kill me
ฆ่าเขา
before I turn into one of them.
ฆ่าเราฆ่ากูก่อนที่กูจะเปลี่ยนร่างเป็น
What are you waiting for?
มันนะ รออะไร วะ
Do it! Do it now!
ทำสิ ยิงสิ สงสารมันนะ
I don't want to be one of those creatures!
ผมไม่อยากเป็น
Bandage!
เหมือนมันนะ แล้วมันก็เลยจะกลายร่างคิดว่า อ๋อกลายร่างเรียบร้อยฮะ กลายร่างเป็นซอมบี้เรียบร้อยฮะ อ๋อผมสงสารมันนะ แต่ผมโหลดใหม่ดีกว่าฮะผมสงสารมันนะ <laughs> ผมไม่น่าทรมานมันเลยฮะ เดี๋ยวผมก็เลยต้องฆ่าแบบวิธีที่มันสุดยอดสุดยอดหน่อยฮะ
I'm bleeding. They got to me.
ไม่ฮะ มัน น่ารักไปฮะ
Kill me before I turn into one of them.
โอเคฮะกูจะฆ่ามึงอะเอา
What are you waiting for? Do it.
โอเคฮะเดี๋ยวฆ่าให้ก็ได้
Do it now.
เรียบร้อยฮะฆ่าแล้วฮะ น่าจะตายแล้วฮะเรียบร้อยฮะผมฆ่าแล้วฮะ <laughs> ฆ่าวิธีแบบใหม่เนี่ยโอเคฮะ City of the Living ฮะ โอ้เราเรียกมาถึงนี่แล้วฮะน่าจะใกล้จบแล้วคิดว่า
It took a while, but I finally made it to the city of the living.
เรามาถึง City of Living แล้วฮะ
People from the city were trying to get supplies across the river, but the drawbridge wasn't working. They asked me for help, and I just couldn't say no.
เอา ซีโนกับเขาฮะ โอเคฮะก็เอาไว้ต่อกันในวิดีโอถัดไปดีกว่านะฮะถ้า ยังไงก็กดไลค์แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรก็ คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะฮะ ก็ถ้าอยากติดตามต่อก็ Subscribe นะครับผมถ้าอยากเสนอให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกได้เลยนะฮะแต่ขอแต่เป็นเกมที่แบบ ไม่ซีเรียสมากนะฮะ เกม co-op นี่ก็จะเล่นบ้างนะฮะเช่น Payday Killing Floor นะครับก็จะเล่นบ้างนะแต่ก็จะไม่เล่นรัวๆนะก็จะเล่นเกมแนวอะไรแบบนี้มากกว่านะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ฮะถ้าเรียกร้องกันเยอะๆก็จะเล่นครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปฮะวันนี้ก็สวัสดีครับ